เฉลิมพระชนมพรรษามหากษัตริย์ เฉลิมสวัสดิ์สุภมงคลวิมลศรี พระวชิรเกล้าหน่อพงศ์วงจักรี องค์ภูมิพดุงธรรมนำแผ่นดิน พระเมตตาการุณอุ่นมนัส เจิดจรัสเกริกเกียรติก้องซ้องทั่วถิ่น เทิดพระยศองค์ราชาของแผ่นดิน พระภูมินทร์ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้า นายนิวัฒน์สุขสิริ ปลัดเทศบาลนครสงขลา สมาชิกสภาเทศบาล พนักงานเทศบาล ลูกจ้าง และประชาชนในเขตเทศบาลนครสงขลา